ไป มาเห็นแล้วพี่เจนเปิดแป๊บๆแล้วทุกคน โอ้ของใหม่เพิ่งเปิดร้านด้วย สวัสดีครับผมโอ้ เพิ่งเปิดร้านวันนี้วันแรกนะ เดี๋ยวแวะดูก่อนดีกว่ามีอะไรบ้าง ผมหาตัวนี้เดียวพอดีเลยสายชาร์จโน้ตบุ๊ก หัวแบนมีป่ะตัวเดียวหัวแบนอ่ะ
เดล มีอยู่ตัวนึงไว้ใช้เองอะดิ
อ๋อแบนใหญ่ๆอะนะ
ใช่ครับ
ก็ที่ชาร์จมานะ
ใช่ของมันเลย
ของมันเลยใช่ไหม ผมไม่รู้หายไปไหน ตัวนี้ไม่มีมั้ง ไม่มี CPU ด้วย อ๋อ ตอนนี้ของ Intel เปล่า เป็นสเก็ตอะไรไม่รู้ มันไม่ค่อยมีมันหายากอะไรตัวเดียวของแบนน่ะนี่ของโตชิบะ มาดูข้างในด้วยก่อน iPhone ก่อนมี iPhone อะไรบ้างเพิ่งเปิดร้านวันนี้วันแรกใช่ไหมพี่เราเปิดหลายวันละ
เปิดเมื่อวานครับ
อ๋อเปิดเมื่อวานใช่ไหม โอ้ของจะเยอะหน่อยนะวันนี้นะ เนี่ยอะไรโน้ตบุ๊กบานอะไรใครจะหาช่วงเนี้ย work from home อ่ะ เด็กๆเด็กๆเรียนออนไลน์ คัดเครื่องที่มันดีไว้ขายดิพี่เจน เนาะ ถ้าทำเป็นแบบนี้ท้องได้ใช่ไหม <laughs> อ๋อโอเคคนละอย่างนะคนละอย่างนะ <laughs> คนละอย่างนะ
เดียวกันละ
อ๋อ <laughs> นะมาดู iPhone ต่อด้วยทุกคน นี่ใช่ไหมโอ้นี่ไง ไง iPhone 5อ่ะ นี่ เครื่อง iPhone 5 5S เห็นป่ะ ขายไปอะไรนะครับ ใครหาอะไรตัวไหนก็ จอ iPad mini ที่มีจอดีมีป่ะไม่รู้
อ๋อ
มินิอ่ะมินิ2มินิ2ไม่มีใช่ไหม
มินิสองยิ่งอีกนานเลย
ได้อะไรบ้างวันนี้
ได้แค่นี้ครับสามอย่าง
อ๋อ ไหนดูสิอ่ะมาดูดู อ๋อ นี่ไง
วันนี้ก็น่าวะแต่มันเป็น
6
Android
Android เหรออ๋อ เนี่ยiPhone นี่มินิ1ป่ะนะตัวเนี้ย
อันนี้
อ๋อ
อันนี้เดิมๆเลยนะเนี่ย
น่ะ แต่ข้ามก่อนคืนให้เสียก่อนเสีย ครับผม
ผมเคยเอาไปเครื่องหนึ่งอ่ะ เอาไปเปลี่ยนแบบดูอ่ะแต่มันเป็น Android ไง
อืม เออ
มันเป็น Android
ติดต่อที่ร้านได้
อ๋อของ ASUS ใช่ไหมเนี่ยใครจะเข้ามาดูได้ Android ใช่ไหม
มันไม่ใช่ Android
นั่นมันยกอ๋อเป็นแท็บเล็ตได้มันถอดได้ไง
ใช่
เออเนี่ย เด็กๆ work from home ช่วงเนี้ยใครอยากได้ก็ลองติดต่อร้านมาครับ6 ใช่ไหม
ใช้ได้หรือไม่ได้ไม่รู้
6โหลดได้อยู่มั้งน่าจะได้อยู่
สภาพดีอ่ะ
เนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ย โอ้ i5 เลยแล้วเนี่ย เราก็ง้างขี้เกียจง้างเนาะเอาง้างขี้เกียจไหนก็ไหนละ นี่ไง สภาพดีเลยน่ะ
สภาพดี
คือไม่ต้องยกไปไหนเอาตั้งไว้เหมือนเป็น PC อ่ะ มีอะแดปเตอร์ชาร์จนี่ก็เนี่ยตัวนี้เป็น i5 น่าจะประมาณ i5 Gen 3 Gen 4 ด้วยอ๋อไม่ใช่ i5 450 Gen 1 นะครับ เท่าไหร่ครับพี่จะตอนนี้
ตัวนี้เหรอ
ใช่ ตอนเนี้ย i5 Gen 1 อ่ะ
เจนหนึ่งครับ
G1 G1
5 เจนหนึ่ง800
800เองทุกคน
จอแตกแล้วพี่
800
เอาไปลง Windows ก็ลองดูให้ร้านให้ลองให้ดูก็ได้ใครสนใจ
แผ่นแผ่นตัวนี้พี่
เนี่ยเหรอ
นี่ตัวขาว เนี่ยแตกปะ
แคท
ไม่รู้เหมือนกัน
ด้วย
iPad อยากได้แค่จอตรงอันนี้ไงเครื่อง all in one นี่ไงเนี่ย เหลือกี่เครื่อง1 2 3 4ดีหมดป่ะ ไม่
มันน่าจะดีนะผมว่า
น่าจะดีใช่ไหม ไม่ได้ลองใช่ไหม
อืม
ครับพี่เจ
เท่าไหร่ไม่รู้เฮ้ย
ก็พันกว่าบาทครับ
พันเท่าไหร่อ่ะ <laughs> ไอ้กว่านี่ไม่กว่า1,900ก็งามนะนะ
พันกลางๆ1,500
ประมาณ1,500นะครับโอเค นี่พันกว่านี่งงนะ1,990นี่ก็2,000แล้วนะ โอเค นี่มี เพิ่งเปิดได้2 วันนะพี่เจนของลองดูเนี่ยฮาร์ดดิสก์ใครหาอยู่นี่
ฮาร์ดดิสก์ข้างหน้าเป็นตะกร้าเลย
ฮาร์ดดิสก์โน้ตบุ๊กทุกคน160 จิก100 กว่าจิก นี่ร้านอะไร นี่ฝั่งนี้ก็โน้ตบุ๊กก็กองเลยนะ ใครสนใจรุ่นไหนก็ลองมาดูอารมณ์อะไร เด็กนักเรียน เรียนออนไลน์อยู่ที่บ้าน
เอาไปตัวหนึ่งแล้วไงตัวสีน้ำตาลไงแต่เป็น Android อ่ะ มันเอาไป
นี่
มันได้แต่ Word ของไอ้นั่นอ่ะ
ข้างไหน
ของ Android อ่ะแต่มันไม่ใช้
อ๋อ
Word แบบอันนี้ไม่ได้
ไม่ได้ต้อง Word Android เดี๋ยวก็ต้องเข้า Google Sheet Google Sheet เราใช้ของ Microsoft ไม่ได้
เขารู้กันหมดไม่รู้แต่ผมคนเดียว
แหม ไม่แต่พ่อค้าเท่านั้นแหละ เนี่ยพันกว่า <laughs> พันกว่า อ๋อพันกลางๆนะ พันกว่าใน1,990 1,999
ตัวนี้ก็ใช้ได้เนี่ยไปหมดแล้วจอเจอไปหมดแล้วเหลือแต่ตัว
อ๋อแต่ตัวเครื่องมันเท่าไหร่อ่ะตัวเนี้ย
ตัวนี้1,900ครับ
1,900ใช่ไหม i3
เจน 3
i3 G3 นะครับ แต่ all in one นี่กันเขาท่าอยู่
ไอ้ตัวนี้ไอ้พวกนี้อะไรน่าจะไม่ครบ
1,500 อ๋อข้างในมันใช่ไหม
อะไรข้างในไม่ครบ
เป็นอะไร นี่ไง iPhone นี่ไง นอย iPod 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 เขารู้สึกเหมือนจะขยับได้ ใช่ด้วยไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวขอไปหน่อยครับผม ครับ
นี่ไงเอาไอ้เจ็ด
ไหน
เอาไอ้เจ็ดไปวัดดวงไหมล่ะ
โอ้ i7
ตัวละพัน
ดูนะครับ i7 ตอนนี้ในเจนหนึ่งว่าง
เจนหนึ่ง
ก็
ตัวเล็ก เล็กจัด
ใช่ ใครสนใจก็แนวญี่ปุ่นนะ <laughs> แนวญี่ปุ่น ใครสนใจแนวญี่ปุ่นลองมาดูนะครับ ร้านนี้ขายทุกอย่าง
พ่อค้าก็ขาย
ใช่พ่อค้าก็ขายนะแอร์ข้างในก็ขาย เฮ้ยนี่แอปเปิลนะเพื่อน นี่
มันเก่า
ตัวเก่านั่นนะ แอปเปิลแอปเปิล กินไปครึ่งลูกแล้วนะเหลือครึ่งลูก มาเดี๋ยวไปดูฝั่งนี้ดีกว่า นี่นะก็เป็นพวก โทรศัพท์แหละเยอะนะครับ นี่ก็เป็น ฮาร์ดดิสก์ เนี่ย เยอะมาก นะทุกคนน่าจะ ประมาณนี้ร้าน พี่เจนเดี๋ยวที่หน้าค่อยแวะมาหาพี่เจนใหม่อีกทีนึงตอนนี้ขอบคุณครับผมสวัสดีครับ
ครับได้ครับครับ
ก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับกับ Jupiternice สำหรับอาทิตย์นี้สวัสดีครับ